สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ อุปกิตปาจริยางกูลได้ตัดสินใจยื่นฟ้องร้อง รังสิมันต์ โรมแล้วนะครับ ไทยโพสต์พาดหัวอย่างนี้ครับบอกว่าสวอุปกิตพลิกวิกฤตยื่นฟ้องสสโรมเรียกค่าเสียหาย100 ล้าน ที่ศาลอาญารัชดานะครับนายเรืองศักดิ์สุขเสียงศรีซึ่งเป็นทนายความได้รับมอบหมายจากนายอุปกิตปาจริยางกูลซึ่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว ได้ยื่นฟ้องนายรังสิมันต์ โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ ของพรรคก้าวไกล ในข้อหาหมิ่นประมาท เนื่องจากในการอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ช่วงดึกของวันที่ 15 กุมภาพันธ์ นายรังสิมันต์ได้อภิปรายในหัวข้อเช็คบิลไทยดำจีนเทาโดยมีเนื้อหาเข้าข่ายหมิ่นประมาทนายอุปกิต โดย นายอุปกิตเนี่ยได้ฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายเป็นจำนวน100 ล้านบาทนะครับและศาลนัดไต่สวนมูลฟ้องในวันที่ 1 พฤษภาคมนี้เวลา 9 นาฬิกา ก่อนหน้านี้เนี่ยคุณผู้ฟังที่รักครับเมื่อวันที่ 31 มกราคมนะครับ นายอุปกิตได้ยื่นฟ้องนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ ในฐานะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและเรียกค่าเสียหายจำนวน 50 ล้านบาทต่อศาลอาญา หลังจากที่นายอัจฉริยะได้กล่าวหาว่านายอุปกิตเนี่ยไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการค้ายาเสพติด